อันยอง
안녕 안녕
ตอนนี้เราอยู่
กำลังซื้อ ticket ค่ะ Hi, one student and one adult, please.
Thank you. Thanks very much. Thank you. Bye bye.
Thank you. ขอดูหน่อยได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะ นี่นะคะ
คนเยอะมากวันเนี้ย Welcome to Thailand.
ไปเถอะ
เห็นใกล้ไหม อันนี้ใกล้มาก
เห็นฟันเป็นซี่เลย
เห็นอย่างนี้ใกล้ไหม
เห็นเห็น แอฟริกาซาฟารี
ว้า
นี่หา
แต่ว่ามันมีสองเวนะอุ้ยนี่ไงที่กินข้าว เห็นฉันไหม
เห็นพี่ลีฟ เดินตุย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  ลุยกันค่ะ
ว้าว เพราะว่า เพราะว่าตอนลิฟต์มาเมื่อตอนปีที่แล้วอ่ะ ยังไม่มีที่นี่เลย เนี่ยยังไม่มีแบบนี้ เป็นโดมเหมือนร้านอาหารเลยอ่ะ นู่นนู่นนู่นไปสั่งแล้ว ว้าว ว้าว อยากกินอะไร
หนูเหรอ อยากกินเฟรนช์ฟราย
คนหิวอะเนาะ
เออ
<laughs> ปล่อยคนหิวสองคนมาเจอกันนะเนาะ
อุ้ยทำไมใหญ่เบิ้มเลย อยากกินของหวานด้วยอ่ะ Cheesecake of the day
เอามาก็ได้
เติมอีก
ชิ้นคือแบบอย่างใหญ่อะใหญ่เกินไปอ่ะ
ใหญ่มาก ต้องใช้มีด
เออใหญ่เกินไปอ่ะ
ของมานะคะ East ใช่แล้วเราคือ South East
แดดมันจ้าซะเหลือเกินค่ะทุกคน ร้อนแบบลูกตาจะกระเด็นน่ะ
นี่ไงเจ้าลิง อ่ะเขาเรียกว่าอะไรนะ
ตอนแรกนั้นเราก็มองมองอย่างเงี้ยว่าแบบ เอ๊ะมันอยู่ไหนนะ มันอยู่ไหน แล้วก็เห็นว่ามันอยู่บนนู้น สูงจนคิดว่าของปลอมอ่ะ ไม่
เหมือนคนมากเลยอ่ะ แล้วเหมือนคนใส่เสื้อไอ้ขนขนอ่ะ
เออ นี่ไง <laughs> โอ้ another one เนี่ย
เฮ้ยมีสองตัว
This is information.
แนะนำหน่อย เอ้ยไม่ได้อ่ะแล้วน่ะ ถ้าเราไปอย่างนี้แล้วก็อย่างเงี้ยเราอ้อมกลับมาตรงนี้แล้วมันจะไปเชื่อมไปตรงสีแดง
โอ้มี plan มี plan
ใช่แล้วค่ะมี plan ค่ะเราต้องมี plan นะคะไม่งั้นมันจะเดินหลง
เนี่ยนี่คือโดมนกหมดเลย อู้นี่ไงไอศครีมอ่ะ
ถึงแล้วเหรอ
เออ
ยังไม่หิวอ่ะ
นี่นี่นี่
ต้องเข้าทางไหนอะคะไปละ
เขากลัวนกออก เร็ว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 
ไหนนก
ตัวนี้ไงตัวสีเขียวเขียวอ่ะ
ไหนอะไม่เห็นเลย
นี่นี่อ่ะเนี่ย
ไม่ใช่หนูว่าบ้านอะเป็นทางออก
ไม่จริง
จริง
ฉันว่าบ้านเนี้ยแหละ คือบ้านที่นกอยู่ แต่อันเนี้ยคือเหมือนเหมือนกรงรับรองมันเผื่อมันจะหลุดออกมา
กิ้งกือกิ้งกือไม่ใช่กิ้งก่า กิ้งอะไรอ่ะ
อยู่ไหนอ่ะ
โอ้นั่นไง อันนี้อยู่ไหนอ่ะ เหมือนปลาไหลเลย
เอ้ย เฮ้ยเธอทางเดินตรงนี้อยากกับเดินไปป่าเลยอ่ะ
ไปไหนลูก
ใช่กีวีมันอยู่ที่มืดมืด เหรอ
ใช่กับแบล็คบอย เมียแคทไปไหนแล้วเนี่ย ไม่เห็นหน้าน้อง
มันโชว์ความเซ็กซี่ของมันอยู่
เขากำลังถ่ายแบบอยู่ อยู่เปล่าเราเราคุยกันกับน้อง
Stop fighting.
สวยเนาะ ขายาวมาก
ลิบว่านะคะ อันเนี้ยเหมือนเป็นสนามเด็กเล่นค่ะ อันนี้คือ real spider แล้วเขาก็
ใช่ไหมต๊อกต๊อก
ไม่เอา แล้วเขาก็ creative มันก็อยู่ในตู้หนังสือ สวยจัง หมดทริปสวนสัตว์แล้วค่ะ เราจะไปกัน เราจะหารถไฟนะคะ นี่เป็นรถไฟเก่า จะขึ้นรถไฟเก่า เที่ยวเล่น รอบหนึ่งนะคะ แล้วก็กลับบ้าน